และนี่ก็เป็นวันที่ สี่ แล้วนะคะ ที่เราอยู่กับคุณเจี๋ยบ วรรธนานะคะอืมยังมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกันมา สาม วันแล้วทีนี้มาถึงงานเพลงของตัวเอง เมื่อวานเราคุยค้างกันเอาไว้
ค่ะ
ถึงงานเพลงของตัวเอง คือทำเพลงให้คนอื่นในค่ายคีตา
ค่ะ ค่ะ
หลายคนมากมาย
ค่ะ
บางคนนี่ไม่รู้นะเพิ่งบางคนเพิ่งจะรู้นะคะเนี่ยว่าคุณเขียนเพลงสบตาของแอนเดรียเนี่ยเฮ้ยดิฉันเป็นดีเจอยู่แล้วไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยอืม
ค่ะ <laughs>
เอาเป็นว่าตอนนี้มาถึงงานของตัวเองอย่างที่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เดินเข้าไปคุยกับค่ายเพลง
ค่ะ
ก็ด้วยตัวเองเลยเหรอฮะ
ก็ไปเองอะค่ะ
คุณไม่มีเลของเลขาไม่มีเอเย่นเลย
ไม่มี แต่แล้วจริงๆก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่ด้วยค่ะ แต่เป็นเหมือนแบบพอมีคนบอกอะค่ะ แล้วมันเหมือนแบบเฮ้ยหรือว่าเราต้องทำอะไรเงี้ย
เออแล้วลองทำดูสิ
ก็ใช่ค่ะ แล้วก็จะเหมือนแบบไปไปไปก็ไปอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ไปนอกจากเบเกอรี่แล้วก็ไปทีเนี้ยยุคนั้นเป็นยุค
อืม
alter พี่เปิ้ล
alternative ละมาละอ่า
พอใช่พอเดินเข้าไปเนี่ย look อะใช่เลย เปิดเพลงปุ๊บไม่ใช่เลย
เอาทำไมอ่ะ
<laughs> คือเพลงเจี๋ยบมันไม่ได้เป็น alter มันเป็น folk แล้วก็มันเป็นแบบ
อ๋อใช่
กีตาร์ clean clean ใช่
คือเราทำเอเอออาจจะกีตาร์หรือเปียโนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือดนตรีที่เราทำมันก็ไม่ได้ไปในทางนั้นเลย แต่ว่า look เราเนี่ยใช่ทุกคนก็แบบว่าน้องน้องเปลี่ยนดนตรีสิ เนี่ยน้องยืนอย่างเงี้ยน้องใช่เลยแบบว่ามันไม่ใช่หรอกพี่มันไม่ใช่ หนูแต่งตัวไปอย่างนั้นเฉยๆมันคือคือเราก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราจะไม่เป็นแบบนั้น
อืม
อ่าถ้าทำอันนี้ก็ทำถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่เหมาะกับหนูแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้ว
อืม อ๋อไม่ใช่หนูไม่เหมาะกับพี่นะพี่ไม่เหมาะกับหนูเออ
ใช่ หนูจะอย่างเงี้ยตลอดเลยก็เลยแบบว่ามาจนกระทั่งพอดีมาเจอพี่สองคนค่ะ คือพี่จูโรชนาวโรภาส
จู
เอ่อเป็นนักแต่งเพลงเก่าที่แกรมมี่ แล้วก็ตอนนั้นเหมือนออกมาอยากทำค่ายค่ะกับพี่คนนึงคือพี่ป้อมบวรศักดิ์ซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อไปละ
อืมอืม
ก็สองคนนี้เขากำลังหานักร้องค่ายเขาอยู่ ซึ่งตอนนั้นค่ายเขาเนี่ยยังไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีอะไร แต่ว่าพอดีเนี่ยเขารู้จักกับโปรดิวเซอร์ของเจี๋ยบก็คือคุณบอยอินคาเนี่ย
อ๋อ
อัลบั้มแรกเนี่ยค่ะเป็นบอยอินคาทำให้ทั้งหมดเลยค่ะบอยเขาจะเป็นเด็กที่เก่งมากอะค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ เออเออ
แล้วก็เขาเป็นโปรดิวเซอร์ทำหมดทุกอย่างเลย ก็บอยเขาก็ชวนไปคุย พอคุยเขาขอฟังเพลง พอฟังเพลงเขาบังเอิญเป็นค่ายเดียวในตอนนั้นที่ต้องการใครก็ได้ที่ไม่ใช่ alternative
อ๋อเหรอโอ้
ฟ้าส่งเรามาปะกัน
เออเออเออแล้วเขาเป็นค่ายอะไรตอนนั้น
คือความต้อง ตอนนั้นยังไม่มีชื่อค่ะ ชื่อค่ายเขาเจี๋ยบก็ชอบมาก คือตอนนั้นนะพี่จู่เขาตั้งชื่อค่ายว่า Let me entertain you คือ <laughs> แล้วเจี๋ยบก็บอกเออเจี๋ยบชอบชื่อนี้นะ
เออเออ
แล้วเสร็จแล้วทำไปทำมาคือเขาใช้เทโร เพราะว่าพี่จูกับเทโรเขารู้จักกัน
อ๋อ
รู้จักกับคุณไบรอัน
อ๋ออ๋อ
ก็คุณไบรอันเขาก็เลยใช้
อ๋อก่อนจะเป็นโซนี่ใช่ไหมเป็นเทโรก่อน
ใช่ค่ะ สมัยก่อนเทโรคือเทโรอย่างเดียวไม่ใช่เทโรโซนี่ไม่ใช่บีอีซี
อืมอืม
โซนี่เทโรไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเทโรเฉยๆเลย
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็
ค่ะ
ก็เป็นโชคดีมากเลยค่ะ ที่เราบังเอิญมาเจอกันด้วยความต้องการเดียวกัน คือเจี๋ยบไม่ใช่ alternative เขาก็ไม่ต้องการ alternative อีกแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือตอนนั้นมันเยอะมากค่ะ
ก็เลยออกอัลบั้มกับเขาชุดแรก
ค่ะเป็นอัลบั้มแรกของเทโรค่ะ ชื่อ Turquoise ก็คือชื่อชุดมันมาจากแหวนที่เจี๋ยบชอบใส่เป็นแบบแหวน
ค่ะ อ๋อ อืมอืม
Turquoise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ออกเป็น อี พี ก่อนสี่เพลง
อืม ซึ่งตอนนั้นก็รวมทั้งเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมอยู่ด้วยไหม
เธอเห็นท้องฟ้าตอนนั้นเป็น interlude เฉยๆค่ะ คือเป็น interlude เข้าไปให้คนถามว่าผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเพลงนี้ ทำไมถึงเอาเพลงนี้มาร้อง แล้วก็จริงๆเครดิต
อืม
เครดิตที่นำเสนอกับดีเจในตอนนั้น หรือแนะนำตัวให้สื่อรู้จักตอนนั้น คือผู้หญิงที่เขียนเพลงเองแต่งเพลงเอง
ถึงเวลาที่จะมาร้องเองอืมอืม
ค่ะ ตอนนั้น
อืมแล้วเพลงแรกที่เขาใช้ในการโปรโมทให้คนรู้จักเจี๋ยบ วรรธนาคือเพลง
เช้าแล้ววันใหม่แล้วก็เก็บไว้ให้เธอค่ะ
เช้าและวันใหม่ก็ช้าทั้งคู่
อ่า เช้าแล้ววันใหม่เป็นเพลงเร็ว
เหรอ เหรอเช้าและวันใหม่
เช้าแล้ววันใหม่มองไปนอกหน้าต่างเจอฟ้าใสกระจ่างเนี่ยค่ะ
อืมอืม
แล้วอีกเพลงคือเก็บไว้ให้เธอ ลมที่โชยพัดต้นหญ้าใบไม้ปลิว
อืม อืม
ก็สองเพลงนี้ก็จะคนจะรู้จัก
อืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นคนก็จะรู้จักพอประมาณพอสมควรค่ะ เจี๊ยบมาย้อนนึกถึงไปตอนคือตอนนั้นเป็นตอนที่เจี๊ยบดังที่สุดในชีวิตเจี๊ยบไม่รู้
อืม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 
เพราะว่ามันไม่ทราบจริงๆเนาะพี่เปิ้ลว่าเราเราจะ
อ่าจนกระทั่งเพลงเราคน
ใช่
ร้องได้หรือคนถามถึงเพลงเรา
ค่ะ คือ ผ่านมาทุกวันนี้ยังไม่เคยเจอใครมุงแบบคนมุงเยอะๆเท่าตอนนั้น ตอนนั้นเจี๊ยบก็งงค่ะ มันไม่
อืม
มัน มันมาแบบ มันมาแบบ มันไม่ได้รู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม